ที่กูพอแล้ว ทำแม่ทำแม่ ทำแม่เล็กตะไซสวัสดีครับปรึกษา เออปรึกษา เบอร์ลูกพี่ผมเลยนะ ลูกพี่ผมที่มา พ่อเจ้าทินน่ะนะ พ่อเจ้าทินต้องหลีกทางให้เราก่อนเด้อ เออเรายางมาแต่ผู้ อันนี้คนละคนเข้าใจไหมคนละคนเอาไว้บ้าน เข้าใจไปจากมันเฮ็ดได้หมดทั้งไส้ทั้งหยังอยู่บ้านเก่ามัน เข้าใจไหม นั่นแหละครับลูกพี่เออ เรายางมาทางผู้ต้องหลีกทางให้เราได้น่ะ ใส่เราเย็นว่าเออล่ะ เดี๋ยวกันสั่งลูกน้องกัน ผิวเวิ้งเวอะเวิ้งเวอะเวิ้งเวอะอยู่เลย มือเอื้อนมึงไปเฮ็ดบาทไปเฮ็ดบุญบ้านเราเลยนะ วัดวัดวัดลูกพี่นะ อยู่เลขหานะสืบคนออกมาแล้วสกลนครนะ มือเอื้อนไปเฮ็ดบุญเลย ของแท้เออของแท้ ไปไป แล้วก็ ของลูกพี่จากคนละอย่างเด้อ พอเลย พวกอยู่ในศีลกินธรรมครับครับ พระฤาษีกูเปลี่ยนแล้วนี่เพื่อน เพื่อนยังจำได้อยู่เนาะเออล่ะ เปลี่ยนแล้วแล้วทีนี้เอาไส้ไว้เนาะ ออกไส้เอาสองคนเขาเนาะ แบบนี้น้องแม่นเด้นี่เมียไปเออ บ่ได้ครับบ่ได้เขาบอก ลูกนาง ลูกนวดมึงนี่เนาะ ตรวจสอบนะมึง สองคนนี่ บ่ได้เด้ครับเออบ่ได้เด้นะ แล้วนี่อีเป้นี่อยู่เสียนะ เอาอีเป้กับเราแยกมาเด้อม่อมต้นว่า อีเป้กับม่อมต้น อันนี้อีปู อย่าไก่อันนี้อีหาเนี่ยร่านไป เห็นเนาะอีหาเนี่ยเออ มันบ้าคือกันเนี่ย เห็นบ่ เจ้าท้ายเออนะ เออ มันบ้าคือกันเข้าใจไหม บ่แล้วมันเรียนมาหลายซุมหมู่นี่ เออเรียนมาหลายเรียนมาหลาย พระ บางกูก้มกราบเล่าว่านั่น อ่า นี่อีปูอีเป้ แล้วนี่ อีหลานพี่บ้า เอาขึ้นมา อีหลาน ที่ว่ากล้วยเนาะ เงียนไหมการกวนมะขาม ไทยโบราณ อัดไว้อยู่ เออน่ะกูบ่ได้อยากเบิ่งนี่เมียไอ้ซ่านเพราะว่าเราเรียนจบประจักษ์ อ่าน่ะ กวนมะขาม เออ แล้วทีนี้มึงไล่เบิ่งดีๆ เอออีเป้ จำร้านเจ้าของได้บ่อีเป้ จักจักอยู่ไสกูบ่รู้คือกันนะ เออ บ่ได้เด้ เวลาเมียไป สิไปถอดผ้าเหลืองใส่กันบ่ได้เด้ครับ ลาขี้ผ้าเหลืองเด้ครับเออ จับสึกเลยเด้เนี่ย เข้าใจไหม แล้วมาตรวจสอบเจ้าดูเจ้า บ่ได้เด้ แนวหมู่นี้เออ เบิ่งดีๆนะม้วนหางสิลูก เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ บ่ได้ห่วย ม้วนหางสิลูก มันหมายถึงหยังจะว่า ขนตาเด้ครับ อยู่ในศีลกินธรรม เข้าใจไหมอันนี้พระฤาษีของผมนี่ พระทุกคนมีอยู่ในใจ ก่อนที่เป็นพระก็คือพ่อล่อพ่อน เข้าใจไหม เข้าใจไหมแล้วเรื่องภรรเมียมันเนี่ย ถ้ามน บักซักถามเนี่ย ถ้ามนวันตัวไหนทอ มน วันนี่ เข้าใจไหม ถ้ามนวันถือว่าหยังนี่ เข้าใจไหม บ่แม่นสั้นวันนะเด้เนี่ย ถ้ามนแปลว่าสวย ถ้ามนแปลว่าสวยเด้เนี่ย สวยเด้ถ้ามนเนอะ วันหมายถึง วัน วันเดือนปีเกิดวันตัวนี้ วันตัวนี้เป็น วันนักกษัตริย์เข้าใจไหม วันตัวนี้วันรอนอนี่เป็นวันนักกษัตริย์ เข้าใจไหมจำไว้นะ